ทีเอ แทงตามช่องขึ้นมาใหม่แล้วก็ลูกหนีก็เอา แหมไม่มีจังหวะยิงครับ เดินกลับไป ไปต่อขึ้นมาครับ โอ้ลูกนี้ดึงมาหลุดครับแล้ว ไหลลูกนี้ โอ้ระวังครับจังหวะสองระวังระวัง
ก็เอามันก็มันก็มาดูไทยเฉยนิดอ่ะทำไมอ่ะก็ซ้ายมือเป็นชัยฤทธิ์ มึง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 ไปขับเนี่ยมันก็งง อะไร ไม่ถ้ามึงขี่ถ้ามึงไปตรงนู้นมันจะอ้อมแต่ถ้าไปทางเนี้ย แป๊บเดียว เอ้าเคยอ้ำเคยไปเตะบอลไหมเหรอ
ไม่ต้องรีบดิเล่นเล่นตามจังหวะเราไม่ต้องรีบ
ขึ้นมาครับโอ้ลูกนี้ก็ ข้ามคานออกไปครับ
แม่งเล่นแม่งเล่นเล่นตามจังหวะเลย
เฮ้ยให้เสียงให้คุยดิเฮ้ยให้ใครอะ เอาไม่บอกมาให้ใครอะ
แม่งรีบแม่งรีบเล่นตามจังหวะเราแม่งรีบดิ
ต้องรีบต้องรีบเอาไหม
ยัดออกมาแล้วมาเอาบล็อกได้จิ้มโอเรียบร้อยครับมา ออกนำไปครับ
อะไร
รวมเพื่อน
เซตบอลเซตใหม่เซตใหม่แม่เซตบอลเลยอ่ะ
ไว้ไว้ไว้เออ พลิกได้พลิกได้พลิกมาพลิกมา
เห็นอีกครั้งครับเจ้าหุย
ไม่ตื่นครับยังไม่ตื่นเรายังไม่ตื่น ตื่นไม่ตื่นไม่ตื่น คนเดียวไม่ต้องรีบ เอาชัวร์ชัวร์
สนามมันเล็กไปหรือไง